กลับมาดูที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลทีมชาติไทยเมื่อวานนี้ก็เป็นวันพักการแข่งขันครับทางด้านสถานทูตที่ฟิลิปปินส์นั้นก็เปิดสถานทูตในการต้อนรับนักกีฬาของฟุตบอลทีมชาติไทยครับ คุณธนาธิป อุปัติศฤงค์เอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ให้การต้อนรับนักกีฬาทีมชาติไทยชุดใหญ่โดยการเลี้ยงอาหารค่ำเมื่อวานนี้พร้อมแสดงความยินดีที่ทีมนั้นสามารถคว้าแชมป์กลุ่มและผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของศึกชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพได้เป็นที่แน่นอนแล้ว คุณธนาธิปเปิดเผยว่าที่ฟิลิปปินส์นั้นมีคนไทยอยู่เป็นจำนวนมากจึงได้แจ้งคนไทยครับให้มาร่วมให้กำลังใจทีมในเกมวันศุกร์นี้จะพบกับเจ้าภาพเพื่อคว้าชัยชนะสามนัดรวดและมีเก้าคะแนนเต็มเป็นเลขมงคลและมาเฉลิมฉลองชัยชนะร่วมกันกับทีมช้างศึกไทยครับ
ครับก็จริงๆแล้วนะครับทางสถานเอกอัครราชทูตก็ได้เฝ้ารอคอยนะครับสำหรับทีมฟุตบอลที่จะเดินทางมาแข่งขันที่นี่นะครับซูซูกิครับเพราะว่าเเรามีแฟนเพลงที่นี่เยอะมากนะครับแล้วก็ หลายคนต่อหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอในวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสเชิญ นักธุรกิจนะครับของฟิลิปปินส์เองก็ดีหรือนักธุรกิจคนไทยนะครับที่อยู่ที่นี่ให้มาร่วมในงานนี้ต้อนรับนักกีฬาของเรา ครับตอนนี้ทางเราเองก็ได้แจ้งให้กับทางเพื่อนๆชาวไทยที่อยู่ในประเทศประเทศฟิลิปปินส์นะครับให้มาร่วมกันในวันศุกร์นี้นะครับเพราะว่า ขณะนี้เราก็แทบจะลอยลำอยู่แล้วนะครับได้มาหกคะแนนดังนั้นในวันศุกร์นี้นะครับก็ขออีกสักสามแต้มนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เก้านะครับก็จะได้เป็นเลขมงคลนะครับสำหรับการเฉลิมฉลอง ชัยชนะของเรา